Facebook อัปเดตครั้งใหญ่ช่วยให้เรายิงแอดแม่นขึ้นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ครับมาดูอันแรกกันครับระบบคะแนนโอกาสนะครับผมหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมคลิกเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับขออธิบายก่อนนะ ระบบคะแนนโอกาสครับคือการที่ Facebook พยายามช่วยให้คุณยิงแอดให้ได้ผลดีขึ้นด้วยการประเมินว่าพวกตัวโฆษณาต่างๆที่คุณยิงอยู่เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะได้ผลดีกว่าเดิมซึ่ง Facebook จะช่วยให้คำแนะนำในการปรับการตั้งค่าให้โฆษณาของเราได้ผลดียิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นคุณอาจจะยิงแอดขายเครื่องดูดฝุ่นไฟฟ้าที่เป็นภาพนิ่งอยู่แบบนี้ Facebook เขาก็จะมีคำแนะนำว่าเอ้ยควรเพิ่มคลิปเข้าไปด้วยสิจะได้ผลดีขึ้นนะแบบนี้นะครับ ซึ่ง Facebook รู้ได้ยังไงล่ะFacebook นั้นเขามีข้อมูลอยู่แล้วครับว่าคนที่ทำธุรกิจแบบเดียวกันกับคุณเนี่ยเขายิงแอดยังไงถึงได้ผลดี Facebook ก็จะพยายามแนะนำให้เราปรับแอดตามนั้นครับแต่เขาก็ไม่รับประกันว่าจะขายได้นะครับเขามีแค่เป็นคำแนะนำให้เราลองทำตามดูเฉยๆมันอาจจะดีขึ้นแบบนี้คิดอย่างนี้แล้วกันนะครับผมคะแนนโอกาสหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ คุณเข้าไปในตัวจัดการโฆษณาของคุณครับคุณจะเจอไอ้เลขแบบนี้80ไอ้เนี่ยคะแนนโอกาสนะครับผม บางคนขึ้นแล้วบางคนถ้ายังไม่ขึ้นก็รออัปเดตหน่อยนะครับจากนั้นมาที่พวกแอดโฆษณาของคุณครับในช่องการดำเนินการเนี่ยมันจะมีตรงนี้อยู่อย่างนี้นะครับ พอคุณเอาเมาส์ไปแถวๆไอ้คำแนะนำ 3-4 รายการตรงนี้นะครับพอคุณเอาเมาส์ไปใกล้ๆตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้ดูเลยว่าเอ้ยคุณควรเพิ่มอะไรเข้ามานะครับอย่างบางทีผมเอาเมาส์เข้าไปใกล้ๆแอดของผมมันก็ขึ้นมาเลยว่าเอ้ยอันเนี้ยมันมีแต่ภาพนิ่งนะควรเพิ่มคลิปเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลิงก์นี้ก่อนลิงก์นี้นะครับว่าคลิกเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงคลิกเข้าไปในลิงก์นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะคลิกเข้าไปครับปุ๊บ มันก็จะพาคุณมาหน้านี้นะครับนี่ได้ประโยชน์สูงสุดจากแคมเปญคะแนนโอกาสนะครับแล้วคุณก็คลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยครับผมดูคะแนนของฉันนะครับหรือคุณจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้นะว่ามันคืออะไรนะครับ ดูคะแนนของฉันก่อนปุ๊บเข้ามาดูในตัวจัดการโฆษณาของคุณนะครับถ้าใครอัปเดตแล้วเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้คะแนนโอกาสนะครับถ้าใครยังไม่อัพเนี่ย Facebook บอกว่าเดี๋ยวเขาจะค่อยๆอัพให้ทีหลังนะครับ มาตรงคะแนนโอกาสครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันคือลองใช้คำแนะนำที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เพื่อช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพเลยไหมนะครับผมตรงนี้ เราก็มาที่แอดแต่ละตัวของเราครับอย่างของผมเนี่ยมันจะมีตรงช่องการดำเนินการเนี่ยเขาจะมีคำแนะนำบอกว่าคุณทำอะไรเพิ่มนะครับ อย่างเช่นมาที่โฆษณาตัวนี้นะครับเขามีคำแนะนำ2รายการนะครับผม ซึ่งคำแนะนำแรกเนี่ยเขาบอกว่า ให้ลองเพิ่มคลิป Reels เข้าไปอีกไหมมันจะได้ผลดีขึ้นนะครับจากข้อความตรงนี้นะเราก็เพิ่มคลิป Reels ตามที่เขาบอกเลยครับพอคุณคลิกตรงเนี้ยเริ่มต้นใช้งานปุ๊บมันก็จะพาคุณไปในหน้าของการสร้างโฆษณานะครับผมแล้วคุณก็เพิ่มคลิป Reels เข้าไปตามที่ระบบมันบอกอย่างเงี้ยก็ได้เลยนะครับ มันก็มีคำแนะนำอีกหนึ่งรายการเราจะกดดูทั้งหมดก็จะเห็นคำแนะนำทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาอันที่2นะครับ พวกเครื่องมือฟรีต่างๆ ที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตบน Facebook ครับผม จริงๆ อันเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับ พวกฟังก์ชันต่างๆสำคัญสำคัญอะไรใช้ทำอะไรบ้างอยู่ในนี้ครับ ระบบฟังก์ชันร้านค้าบน Facebook ที่ใครๆต่างก็หากันว่ามันอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ตรงนี้เช่นกันครับ เนี่ยฟังก์ชันหน้าตาฟังก์ชันร้านค้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปครับ แน่นอนลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะพามาหน้านี้ครับ เครื่องมือฟรีที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตบน Facebook อะไรคืออะไรนะครับ แล้วก็เข้าไปอ่านกันได้นะครับ เดี๋ยวลงมาตรงไฮไลท์ก่อนนี่ร้านค้านะครับ มาเจอหัวข้อร้านค้า คืออะไรยังไงนะครับ คลิกตรงนี้ได้เลย เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านค้าปุ๊บ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะพามา บอกเราเกี่ยวกับ มันก็จะพามาให้เราดูข้อมูลเกี่ยวกับร้านค้านะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง IG เลยเนี่ย คุณก็ค่อยๆอ่านดูว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงนะครับผม อัปเดตอันที่ 3 นะครับ ยิงแอดแบบ Advantage จะได้ผลดีขึ้น ทั้งงบประมาณแคมเปญ Advantage และกลุ่มเป้าหมาย Advantage เลยครับ Facebook เขาบอกมาแบบนี้นะครับ เพราะตอนนี้ Facebook กำลังพยายามปรับปรุงแล้วก็ผลักดันไอ้ระบบการยิงแอดแบบ Advantage เนี่ยให้มันแม่นขึ้นทุกปีนะครับผม งบประมาณแคมเปญ Advantage คืออะไรนะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะงงอธิบายนิดนึงนะครับ งบประมาณแคมเปญ Advantage ก็คือเวลาคุณยิงแอดในหน้าแคมเปญเนี่ยคุณกดเปิดปุ่มนี้ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของจริงเลย อันนี้ในหน้าแคมเปญนะครับ ลงมาตรงเนี้ยงบประมาณแคมเปญ Advantage คุณกดเปิดไว้แบบนี้เห็นไหมและ Facebook มันก็จะให้เราเลือกว่าจะใส่เงินเข้าไปวันละเท่าไหร่เอาเป็นวันละก็ได้ สมมุติว่าเลือก 500 แบบนี้นะครับ กดเปิดตรงนี้ไว้นะ เมื่อกดเปิดตรงนี้ครับ เปิดงบประมาณแคมเปญ Advantage ก็หมายความว่า ให้เรากำหนดไปเลยว่าเราจะใช้เงินต่อวันเท่าไหร่ในหน้าของแคมเปญแบบเมื่อกี้ที่ผมทำนะครับ จากนั้นคุณก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเลือกโพสต์ที่จะยิงแอดเอาไว้ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย Facebook จะจัดการให้อัตโนมัติเลยว่าต้องเทเงินไปที่กลุ่มเป้าหมายไหนโพสต์ไหนเราถึงจะได้ผลดีที่สุดนะครับผม ต่อมา เอ๊ะ กลุ่มเป้าหมาย Advantage คืออะไร กลุ่มเป้าหมาย Advantage คือตรงนี้นะครับผมเราไปดูหน้าตาของกลุ่มเป้าหมาย Advantage กันก่อนครับ หน้าตาของกลุ่มเป้าหมาย Advantage ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงชุดโฆษณานะครับผม แล้วคุณก็กลิ้งลงมานะครับ ตรงเนี้ยกลุ่มเป้าหมาย Advantage ครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คือคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลย Facebook ก็จะเลือกแบบกลุ่มเป้าหมาย Advantage ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นค่าตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมาย Advantage แล้ว เดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้กันครับ กลุ่มเป้าหมาย Advantage คืออะไรครับ ก็คือการที่เราเนี่ยปล่อยให้ Facebook หากลุ่มเป้าหมายให้โดยอัตโนมัติเลยว่าต้องยิงไปที่ location ไหนความสนใจไหนพฤติกรรมไหนโดยอัตโนมัติหมดเลยนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมวงเล็บบอกไว้ให้แล้ว เดี๋ยวนี้ตอนยิงแอดระบบก็จะเลือกอันนี้ให้คุณอยู่แล้วนะครับ อัปเดตอันที่ 4 ครับ Reel ยังคงเป็นสิ่งที่ Meta กำลังดันอย่างมากเลยนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ IG เลยครับผม ข้อมูลจาก Facebook เนี่ยตอนนี้คือคนชอบดูคลิปจาก Reel เพิ่มขึ้นมากครับผม แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบกันนะ การทำคอนเทนต์แบบ Reel จะมีคนเห็นมากกว่าภาพนิ่งประมาณ 4 เท่านะครับ ยังไง Reel คุณก็ต้องทำด้วยนะ และไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้นะครับ แม้เราไม่ได้ยิงแอด แต่ระบบเนี่ยก็จะพยายามดันคลิป Reel ไปให้คนที่ชอบดูคอนเทนต์เกี่ยวกับสิ่งนั้นบ่อยๆครับ แต่เราก็จะควรทำควบคู่ไปกับการยิงแอดด้วย คนจะได้เห็นเยอะๆนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ Reel ใน Facebook และใน IG เนี่ยผมก็มีลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยนะครับ พอคุณคลิกเข้าไปสมมติดูข้อมูลเกี่ยวกับคลิป Reel ใน Facebook คลิกเข้าไปครับปุ๊บมันก็จะพามาหน้านี้นะครับ Reel ใน Facebook มีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับทำอะไรได้บ้างทำยังไงบ้างนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม หรือคุณจะคลิกดู Reel รายละเอียด Reel ใน IG นะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ว่าเอ๊ะ Reel ใน IG เนี่ยมันทำยังไงได้บ้าง มีดีอะไรบ้างนะครับ สามารถดูจากรายละเอียดเหล่านี้ได้เลยครับผม หากใครดูคลิปแล้วชอบอยากเรียนคอร์ส Facebook หรือ Shopee หรือ TikTok แบบส่วนตัวกับผมเลยนะครับ หรืออยากติดตามผมติดตามได้ทางไหนบ้างนะครับ ให้มาที่เว็บไซต์ก่อนเลยนะครับ www.getup.in.th นะครับ แล้วก็จิ้มดูรายละเอียดคอร์สที่คุณต้องการได้เลยครับผม จะเป็นคอร์สสอนแบบส่วนตัวเลยนะครับ อยากติดต่อเพื่อสอบถามเรื่องคอร์สนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือเบอร์นี้ของคุณเดียที่สอน Shopee ก็ได้นะครับผม ผิดจากนี้คือไม่ใช่ผมแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมไม่ได้รับยิงแอดให้ใครแล้วนะครับผม อยากไปดูเพจของผมนะครับ เพจ X ธีรวัฒน์ Get Up สอนยิงแอดและการตลาดก็จิ้มตรงนี้เลยครับ จึ๊ก มันก็จะพามาที่เพจนี้ของผมเลยนะครับ มี Meta Verify เรียบร้อยแล้วนะครับ อยากไปดู YouTube ช่อง GETUP Marketing ช่องนี้ก็จิ้มเลยครับ จึ๊ก มันก็จะพามาที่ YouTube ของผมช่องนี้เลยนะครับ อยากไปดู TikTok ก็จิ้มตรงนี้ได้เลยครับ TikTok ธีรวัฒน์สันติวัฒน์อันนี้จึ๊กมันก็จะพามาหน้านี้นะครับ TikTok ของผมนะคืออันนี้นะครับผม อยากแอดไลน์มาสอบถามเรื่องคอร์สก็จิ้มตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะแอดไลน์มาคุยกันได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบคลิปครับ ผม X ธีรวัฒน์ Get Up สอนยิงแอดและการตลาด ขอบคุณครับ